ยังมีเรื่องหนึ่ง
เรื่องหนึ่งครับผมปิดท้ายแล้วกันนะฮะ
ค่ะ
ครับ
เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะครับอยู่ที่จังหวัดนครปฐมนะครับ
ใช่ครับ
เ, เหตุเกิดครับปรากฏว่ามีรถบรรทุกคันหนึ่งนะฮะทะเบียนเจ็ดศูนย์แปดศูนย์หนึ่งหนึ่งเพชรบุรีครับนี่ฮะเขาจอดอยู่ริมถนนเพชรเกษมครับก่อนถึงร้านบางไผ่อะไหล่ยนต์นะฮะ
ครับ ครับ อืม
เขาพบผู้เสียชีวิตเนี่ยนอนจมกองเลือดอยู่บริเวณฝาท้ายบรรทุก นึกออกไหมฮะ
ฝาท้ายบรรทุกก็คือ
นี่ไงใน
อ่า
เนี่ย
ภาพเลย
อ่า
ศพอยู่ตรงฝาท้ายบรรทุกที่มันปิดไม่สนิท
อืม
ไม่ได้ปิดเนี่ยนะเปิด
ครับ
อ่า
ไว้และศพนี้ครับแขนขาขาด
อืม
ทราบชื่อว่านายพัชระอ่อนอิน
ครับ
อายุสามสิบสองปีเป็นอำเภอเป็นชาวอำเภอบ้านโป่งราชบุรีฮะ
อ่าเป็นหนุ่มบ้านโป่งราชบุรี
<coughs> เขาก็งงเฮ้ย
มายังไง
ศพมันมาอยู่บนรถบรรทุกได้ไงวะ
ครับ
อ่า
อ่า
งง
ก็เลยสอบสวนกันไปสอบสวนกันมาปรากฏว่าหน่วยกู้ภัยก็รับแจ้ง
อืม
รับแจ้งว่า พบชิ้นส่วนแขนขา
ฮะ
อืม
ตกอยู่บนสะพานต่างระดับ นะฮะแล้วก็พบรถจักรยานยนต์ฮอนด้าสีเขียวทะเบียนขอไข่ลอลิงพอพานสามสามสองราชบุรีล้มอยู่ด้วย
อ่า
อืม
ปฏิปต่อเรื่องราวก็คือว่ารถบรรทุกขับมาทางราบ
อืม ใช่
อ่า
รถมอเตอร์ไซค์คันนี้ขับมาบนสะพาน
อ่าครับ
นะฮะไอ้รถมอเตอร์ไซค์คันนี้ขับไปชนราวสะพานอย่างแรงเลย
ครับ
เกิดอุบัติเหตุแขนคือคือชนชนราวสะพานจนแขนขา
อ่า
มันแรงมากนะนะ
ขาดเลย ร่วง
แขนขาขาดเลย
ตกลงมา
คุณคิดดูฮะรถ
แขนขาตกอยู่ตัวหล่นลงไป
อ่า
ตัวหล่นลงไปแล้วจังหวะ
ไปไปติดท้ายรถบรรทุก
รถบรรทุกขับผ่าน
ผ่านมา
วิ่ง
มาพอดี
พอดี
ผ่านอืม
ก็เลยตกมาอยู่ที่กระบะท้าย
ครับ
เออ
อ๋อ
เออนี่ฮะ
โอ้โห
เออมันก็เกิดขึ้นได้นะ
เป็นใครใครก็ช็อกนะ
เออ
เออมันเป็นอุบัติเหตุนะฮะ
ครับ
เออ
นี่ครับนี่ฮะ
ก็น่าหวาดเสียวกันไป
เออ อ้าว
เป็น
นะครับ
ผมก็คงช็อกกันเลยขับขับรถมาเฮ้ย <laughs> ใครมานอนตายเยอะเออ
เขาได้ยินเสียงเขาบอกแล้วขับรถไปส่งแครอทกำลังขับมาได้ยินเสียงอะไรเหมือนกับอะไรหล่นลงมาที่ท้ายรถก็เลยจอดดูถึงถึงเจอ
อ๋อ
อืม
ศพนึงไง
อืม
นี่ครับ